เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Seven Knights Rebirth กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับเราจะมาสรุปอัปเดต patch ล่าสุดของทางตัวเกม Seven Knights กันหน่อยแล้วกันครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามา และการปรับ balance 2ตัวละครที่น่าสนใจ และในรอบนี้ตัวเกมมีการแจกอะไรให้กับเราบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนและแล้วเราก็อัปเดต patch เสร็จกันสักทีนะครับก็เรียกง่ายว่าขนาดไฟล์ในรอบนี้ประมาณ7จิกเลยก็ว่าได้สำหรับ patch ที่เราได้ทำการอ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับก็จะเป็นการปรับ balance 2ตัวละคร มีการมาของ 1 ตัวละคร และมีการเพิ่มกิจกรรมของทางตัวเกมที่ให้เราสามารถฟาร์มตั๋วฟาร์มเพชรหรือว่าฟาร์มทรัพยากรต่างๆ ไว้ใช้งานได้ ผู้เล่นใหม่ก็สามารถเล่นกิจกรรมในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกัน อันดับแรกครับเรามาดูในส่วนของของแจกกันหน่อยละกันครับสำหรับของแจกในรอบนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของตั๋วนะครับ2อย่างละ 20 ใบนะครับไม่ว่าจะเป็นในแบบตั๋วปกตินะครับผมแล้วก็ตั๋วสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็จะมีอย่างหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาครับก็จะเป็นของรางวัลปิดปรับปรุงเป็นกุญแจ 200 ดอกเรียกง่ายว่าให้มาฟาร์มกันแบบช่ำๆกันเลยนะครับผมก็เอาไว้แบบสุ่มกาชาฟาร์มได้แบบเต็มที่นะฮะนอกจากนี้ครับตัวเกมก็ยังมีในส่วนของกิจกรรมเนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นตัวละครน้องเฟรย่านะครับมีเนื้อเรื่อง2 stage เช่นเดิมนะครับก็จะเป็นท้าทาย A แล้วก็ท้าทาย B เนาะสามารถเดิน story ได้ ทุก stage นะครับจะทำการปลดทุกสัปดาห์นะครับผมก็ถ้าเป็นสัปดาห์แรกก็จะเป็นท้าทาย A นะครับสัปดาห์ที่ 2 ก็จะเป็นท้าทาย B ของรางวัลในรอบนี้ที่น่าสนใจครับก็ตาม step ปกติเลยอันดับแรกคือแลกตั๋วกาชาครับนี่ตั๋ว pick up ยังไงเราก็ต้องแลกตั๋วมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะทำการสุ่มตู้ pick up นะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบตัว pick up ตั๋วอัศวินแล้วก็นี่ใบเรียกอัศวินอันนี้ก็แนะนำว่าควรแลกไว้นะครับผมก็โอกาสอย่างละ 5% ถ้าลงตัวที่ต้องการก็ถือว่าดี แต่ถ้าลงตัวที่ไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรครับเราก็เก็บไว้แลกตัวอื่นได้เหมือนกันนะฮะก็คือของรางวัลก็ประมาณนี้เป็นของที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วในส่วนของกิจกรรมเนื้อเรื่องนั่นเองที่มีการอัปเดตเข้ามา แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นนะครับผมนั่นก็คือการมาของตัวละครใหม่เว้ยหลายๆคนตอนนี้กำลังสงสัยอยู่นะครับว่าเอ้ยพี่ตัวละครน้องเฟรย่านะครับได้ข่าวว่าค่อนข้างที่จะ OP บอกเลยว่าสตรีสูงศักดิ์นะครับโหเทวทูตจะชัดเลย ตัวน้องเก่งและโกงในระดับไหน และที่สำคัญมีการมาในตำแหน่งของทีมเวทนะครับผมอาจจะมีบางตัวละครเนี่ยตกงานหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูความสามารถน้องพร้อม ๆ กันนะครับผมสำหรับตัวละครน้องเฟรย่านะครับผมก็เป็นตัวละครสายจอมเวทนะครับ ในส่วนของ skill ของน้องเนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างน่าสนใจครับถ้าเป็นโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะเป็นโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับคือประมาณ 80% ของพลังโจมตี อยากให้ทุกคนเห็นภาพเดี๋ยวเราจะต้องไปดูในส่วนของสมุดอัศวิน เราจะได้เห็น skill ก่อนอัพแล้วก็หลังอัพกันด้วยนะแบบเฮ้ยจะสุ่มน้องมาสักซีไหนดีนะครับถึงจะคุ้มค่าที่สุดนะฮะมา ในส่วนของ skill ที่1ครับก็จะเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับพลังโจมตี 100% ของพลังโจมตีเวทอันนี้ในกรณีที่น้องเป็น6ดาวเนาะ และในกรณีที่เราอัพ skill นะครับผมก็ปริมาณความเสียหายจะเพิ่มเป็น 120 ของพลังโจมตีเวทและมีการเพิ่มอัตราเข้ามาเว้ยทุกคนนั่นคือเลือดไหลนะครับอัตราที่ประมาณ 50% ต่อเนื่อง2 turn ซึ่งเป็น status ที่ โหดนะสำหรับเปอร์เซ็นต์ 50% ที่ในการอัพแค่ skill 1 ปกตินะครับต่อให้มันจะเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวก็ตามแต่ถือว่าค่อนข้างโหดในส่วนของการอัพเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ และในส่วนของ skill ที่ 1 กันหน่อยละกันครับ skill นี้หลักๆเลยจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดครับขจัด buff 2 buff นะครับ 100% ลดพลังป้องกัน 11% นะครับซ้อนทับ1 stack สามารถสูงสุดอยู่ได้4 stack นะครับก็เรียกง่ายว่าประมาณ 44% นะครับความเสียหาย 2 ครั้งเท่ากับ 57% ของพลังโจมตีและในกรณีนะที่เพื่อนๆอัพ skill นะครับก็จะมีการเพิ่มอัตราเลือดไหลเข้ามาทำให้อัตราเลือดไหลนะครับอยู่ที่ประมาณ 75% ต่อเนื่อง2 turn จะสังเกตว่าไอเนี้ยติดเลือดไหล 50% ในการโจมตีธรรมดา skill นี้ 75% ในการโจมตี skill ทั้งหมดนะครับแล้วก็กรณีการปลด C มันก็จะ OP ไปอีกระดับหนึ่งเนาะและในส่วนของ skill ที่2ครับ skill นี้ก็จะมีการเปลี่ยน SP ครับที่เป็นการเปลี่ยน SP ของเป้าหมายซึ่งจะไม่เปลี่ยนเป็นค่าที่สูงกว่า SP ปัจจุบัน ซึ่ง skill นี้โจมตีทั้งหมดครับใช้ศักดินานะครับ4ผลก่อนแล้วก็เปลี่ยน SP เป็น 52% ความเสียหายไม่สนป้องกัน 2 ครั้งเท่ากับ 70% ของพลังโจมตีเวทและในกรณีที่เราอัพ skill ครับก็คือ SP เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น 39% ความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น 80% ของพลังโจมตีเวทนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจและไม่สนป้องกันครับอยู่ที่ประมาณ 40% นั่นเองนะฮะ2ครั้งถือว่าค่อนข้าง OP นะ ส่วน passive ครับโอ้โหบอกเลยว่า passive เข้ามาแบบแน่นๆถ้าเป็นตัวเขาเองนะครับก็จะได้รับพรนะครับพรก็คือคุ้มกันความเสียหาย1ครั้งนะครับไม่เกิน 40% ของ SP สูงสุดนะครับความเสียหายทั้งหมดไม่เป็นผลครับตาม step ตัวหลังๆก็จะต้องมีคุณสมบัตินี้ติดมาด้วยเนาะแล้วก็หากตนเองนะครับ SP น้อยกว่า 50% ครับจะได้รับโล่ป้องกัน 160% ของพลังโจมตีเวทเนาะต่อเนื่อง3 turn ทำงาน1ครั้งต่อ1การต่อสู้และจะมีในส่วนของศักดินาที่สามารถซ้อน stack ได้สูงสุดอยู่ที่6 stack นะครับเป็นการเพิ่มพลังโจมตีเวท 5% นะครับ 30% ในการเพิ่มส่วนสำหรับการที่เป็นเพิ่มให้กับพันธมิตรนะครับก็จะเป็นการเพิ่มผลเข้าเป้านะครับ 31% ซึ่งจะต้องจัดทีมด้วยอัศวินสายเวท3คนขึ้นไปและในส่วนของการอัพ skill ครับค่าโจมตีของพรนะครับ 25% ของ SP สูงสุดแล้วก็ผลเข้าเป้าเป็น 37% ตัวละครเขานะครับถ้าดูจากความสามารถเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจ และในกรณีที่เราปลดดาวครับสำหรับ C2 ครับศักดินาจะซ้อนทับ 4 stack สูงสุด 6 stack นะครับผมแล้วก็ในกรณีที่เป็น C6 เนี่ยเมื่อโจมตีศัตรูด้วยความเสียหายโดยตรงจาก skill ดังกล่าวครับ skill จะถูกบังคับให้ทำงานต่อเนื่อง 100% เรียกง่ายๆครับว่าการเริ่มต้นของตัวละครน้องเฟรย่าเนี่ยควรเป็น C2 ต่ำๆเลยคือ C2 อัพ skill เต็มทั้งหมดจะดีที่สุด สังเกตเลยครับว่าทุก skill เนี่ยผลเลือดไหลเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ 50% จนถึง 75% แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆ ขั้นต่ำ C2 อัพ skill หมด แล้วก็ถ้าปั้นสุดได้จะดีมากๆครับ และตัวละครนะเขาเนี่ยมาในตำแหน่งของทีมเวทอาจจะเอามาแทนในส่วนของตัวละครน้องยอนฮีในการฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไว้สุ่มแล้วก็เดี๋ยวมาปั้น test ให้กับเพื่อนๆดูนะครับผมสำหรับตัวละครน้องเฟรย่าเดี๋ยวเราไปดูตัวที่มีการปรับ balance กันหน่อยละกันครับสำหรับ 2 ตัวละครที่มีการปรับ balance นะครับผมที่ทุกคนรอคอยตัวแรกผมขอเริ่มที่ S ก่อนละกัน ก็สำหรับตัวละคร S นะครับที่มีการปรับเนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึง skill นะครับ S เนี่ยได้ข่าวว่าเป็นตัวละครที่หลายๆคนหยิบน้อยแล้วก็เป็นตัวละครแจกช่วงต้น เมื่อมีการปรับ balance ก็มันจะมีความน่าสนใจของตัวละครที่เพิ่มมากขึ้น ในส่วนของ skill ที่1ครับนั่นคือเพลงดาบผ่าจันทราในส่วนของความสามารถของ S ในส่วนนี้นะครับก็มีการเพิ่มในส่วนของระยะเวลา cooldown แต่ในการโจมตีครับจากโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะครับจะเป็นการโจมตีศัตรู3เป้าหมายนี่สังเกตว่าเป็น3เป้าหมายนะครับเรียงตามจำนวน buff ที่มีมากที่สุดแล้วก็ลด turn buff ของเป้าหมายครับไม่สนป้องกัน ซึ่งผมว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมเพราะว่าลด turn buff ของเป้าหมายเนี่ยเป็น2ครั้งอัตรา 100% จากอันก่อนจะเป็น3ครั้งแต่มันจะเป็นตีเดี่ยวอันนี้คือตี3แต่ลดมาเหลือ2นะครับแล้วก็ความเสียหายไม่สนป้องกันครับ 70% นะครับของพลังโจมตีกายภาพ2ครั้ง ซึ่งในตัวก่อนหน้านั้นครับมันจะไม่มีไม่สนป้องกันของเป้าหมายนะครับแต่เนี่ย มันมีนะครับเป็น 40% ในการโจมตีถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของผลอัพ skill ครับเรียกง่ายครับลดปริมาณฟื้นฟู 56% อัตรา 100% ต่อเนื่อง 3 turn นะครับผมนี่คือการอัพ skill ที่เพิ่มขึ้นมานั่นเอง ก็คือแบบมีการเพิ่ม C2 นั่นแหละถือว่าน่าสนใจยิ่งขึ้น ส่วน skill ต่อมาครับปุบผา สะบั้นนะครับไอ้ skill เนี้ยนะครับก็จะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดปกติเลยนะครับมีแต่ปกติตามตัวละครเขาแต่สิ่งที่ถูกเพิ่มขึ้นมานะครับนั่นคือ ลดอัตราบล็อก 25% นะครับแล้วก็จะมีกระจัด debuff ตามลำดับในการปรับใช้ ถามว่าทำไมมันต้องมีลดในส่วนของอัตราบล็อก เพราะว่าอัตราบล็อกมันสามารถลดได้ 25% สังเกตว่าตัวหลังเนี่ยมันจะมีการเพิ่มบล็อกนะครับ เช่น Truth ในงานที่มีอัตราบล็อกเนี่ย 100% พลังป้องกันอะไรต่างๆที่ค่อนข้างหนาเนาะซึ่งการที่เราสามารถลดได้ครับทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะได้ง่าย ซึ่งมันจะเป็นการลด 100% แน่นอน สามารถลดได้ประมาณ 25% ส่วนกายภาพเบาบางครับ 100% 3 turn ก็เอาไปเล่นกับทีม คิดว่าจะเป็นตัวที่มีบทบาท เพราะในตำแหน่งของสัญลักษณ์ที่เป็นสีม่วงนะครับ หรือว่าธาตุมืดเนี่ย มันจะเป็นตัวละครที่สามารถจัดได้หลากหลายทีมมากๆนั่นเองนะครับผม และอย่างต่อมาครับนั่นคือ passive ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาครับก็จะเป็นการลด การฟื้นฟูนะฮะทุกคนนี่กดเข้าไป มันจะมีลดปริมาณการฟื้นฟูตลอดเวลาที่ได้รับครับประมาณ 44% ไอ้นี่แหละที่รู้สึกว่าน่าสนใจ จากตอนแรกไม่มีครับทำให้มันเป็นตัวละครหนึ่งที่อาจจะไม่ได้มาในส่วนของตำแหน่ง damage ที่จ๋าแต่มาในตำแหน่งของการจ่าย debuff support ทีมในระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับก็ถือว่าเป็นการปรับ balance ที่ดีนะผมรู้สึกว่าเป็นการปรับ balance ที่ดีแล้วก็ในกรณีที่เป็น C6 ก็จะมีผลเข้าเป้าขึ้นมา 64% นั่นเองนะฮะถือว่าโอเคนะครับไม่แย่สำหรับการปรับ balance ของตัวละคร S เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เรา รอหุ้นขึ้นกันหน่อยละกันครับนั่นคืออัศวิน Seven Knights Spike นั่นเอง หลายๆคนอาจรอที่จะแลกตัวละคร Spike นะครับผมสำหรับตัวละคร Spike นะครับถามว่ามีการปรับ balance อะไรบ้างหลักๆเลยที่มีการปรับให้เห็นได้ชัดนะครับในส่วนของพวก skill เนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างมากในส่วนของ skill การโจมตีแต่ในส่วนนี้ครับมันจะเพิ่มจำนวนการโจมตีซะมากกว่าในส่วนของ skill ที่1เนี่ยจากแต่เดิมครับมันจะเป็นการเพิ่ม 1 คนนะครับเรียกง่ายว่าพันธมิตรของเรานะครับทุกคน จะเป็นการเพิ่มให้คนเดียวซึ่งพันธมิตรจะได้อะไรครับพันธมิตรก็คือจะได้นะครับในส่วนของโจมตีพื้นฐานของตนเอง2ครั้งจะขจัด debuff 1ครั้งนะครับโดยการขจัดตามลำดับการปรับใช้แต่เนี้ยจะเพิ่มเป็น3คนเรียกง่ายว่ามาในตำแหน่ง sup ทีมมากกว่านะครับผมและก็ในส่วนของ skill กันหน่อยละกันครับปลิดชีพเยือกเย็นนะครับนั่นคือ skill นี้นะฮะนี่ สำหรับ skill นี้นะครับความน่าสนใจที่มีการเพิ่มขึ้นมานะครับผมก็หลักๆที่เห็นได้ชัดนะครับก็จะเป็นอยู่ในตำแหน่งของการอัพ skill ซะมากกว่านะครับผมที่มีการปรับขึ้นมาในส่วนนี้เนาะมีการเพิ่มปริมาณแล้วก็โจมตีเป้าหมายยังคงเป็นเป้าหมายเดียวเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแต่ก็มีการเพิ่มเข้ามาส่วน skill ที่2นะครับผมนี่ skill นี้ skill พื้นถล่มน้ำแข็งสะเทือนนะครับก็เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดปกติเลยจำนวนการโจมตีอัตราเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้แตกต่างมากครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลของการอัพ skill แล้วก็การขึ้น C6 ที่มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในส่วนของฟื้นฟู SP เท่ากับ 40% ของ SP สูงสุดจากปกติแล้วอยู่ที่ประมาณ 30% เรียกง่ายว่าถ้าคุณอยากจะเล่น Spike คุณจะต้องปั้น C ที่สูงขึ้นมากกว่า C2 แน่นอน และอย่างสุดท้ายครับคือ passive ของตัวเขา สำหรับ passive ของตัว Spike นะครับก็จะเป็นหัวใจที่ด้านชา passive นี้ถ้าดูในการปรับนะครับก็จะมีในส่วนของกรณีที่เป้าหมายอยู่ในสถานะแช่แข็งครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% ของ SP สูงสุดของผู้ร่าย เรียกง่ายๆว่าจะต้องมีสถานะที่ติดกับเป้าหมาย แล้วก็จะมีการเพิ่มผลเข้าเป้าครับจะสังเกตว่าหลังจากที่ตัวเกมมีการอัพตัวละครที่มีค่าต้านทานสูง หรือว่าค่าบล็อกที่ต้องสูงนะครับก็จะมีการเพิ่มผลเข้าเป้า แล้วก็ลดอัตราบล็อกเข้ามาทำให้ตัวละครเหล่านี้มีบทบาทต่อการนำไปใช้งาน แต่ถามว่ามีการปรับแล้วมันน่าสนใจมากขึ้นไหมกลางๆนะครับผมรู้สึกว่ากลางๆไม่ได้รู้สึกว่ามันหวือหวาขนาดนั้น แล้วก็ เป็นตัวละครที่จะต้องปั้น C ที่สูงถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะครับใครที่กะว่าจะปั้น C6 ก็ลอง test กันดูนะครับเดี๋ยวไว้เรามีตัวละครครบ C6 เดี๋ยวเราจะมา test ความสามารถในการปรับ balance กันหน่อยละกันครับอย่างที่บอกไปว่าตัวเกมใช้คำว่าปรับ balance ไม่ใช่การ remake skill นะ แล้วก็จะมีการเพิ่ม content ต่างๆกิจกรรมการผจญภัยเลเวลการผจญภัยของทางตัวเกมก็เรียกง่ายว่าการได้อัปเดตในรอบนี้ก็มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงของทีม meta สายเวทนั่นเองก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการสรุป patch ของทางตัวเกม Seven Knights Rebirth และการปรับ balance กับตัวละครใหม่และการมาของเฟรย่า meta ทีมเวทก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเพื่อนๆสงสัยอะไรหรืออยากให้ test ตัวละครตัวไหนสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวไว้ใน part ต่อไปครับเราจะมา test ตัวละครน้องเฟรย่ากันว่าตัวเขาเนี่ยจะปั้น C ไหนดีที่สุดนะครับเริ่มตั้งแต่ C0 ยัน C6 เลยก็ว่าได้ damage บทบาทความสามารถการจัดทีมอุปกรณ์การจัดใช้เป็นยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ